สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีเมษจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มมาดูความรักของชาวราศีเมษในช่วงของเดือนสิงหาคมกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับมีไพ่ของไพ่7ไม้เท้าเข้ามานะครับหรือ Seven of Wands เจนภาพของคนหนึ่งกำลังต่อสู้กับหลายๆเรื่องอยู่ที่มีปัญหาเข้ามาแต่ซึ่งเนี่ยอาจจะมีเรื่องของไพ่ ที่มันคือดอกไม้ด้วยเห็นไหมครับมันเหมือนกับอาจจะมีเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยฉะนั้นตอนนี้ชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยเหมือนกับอาจรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาต่างๆที่ถาโถมเข้ามาอาจจะมีปัญหาเข้ามาที่ผ่านๆมาในตอนนี้หรือว่าที่ผ่านมาก็ได้นะซึ่งเป็นปัญหาหลายๆอย่างที่คุณทำไปเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้หัวใจในการตัดสินใจหรือคุณสู้ไปด้วยหัวใจที่เข้มแข็งมาตลอดฉันไพ่เป็นค่อนข้างจะบอกว่าชาวราศีเมษในช่วงนี้ อาจจะเป็นการให้กำลังใจก่อนนะกันว่าคุณกำลังทำในสิ่งที่ใช้หัวใจได้ดีแล้วนะคุณมีใจที่เข้มแข็งมีใจที่ดีที่สุดมีใจที่บริสุทธิ์นะอยากให้สู้เต็มที่อยากให้สู้ต่อไปเพราะอาจจะเหมือนกับไม่มีใครเห็นการกระทำของคุณหรือไม่มีใครเห็นความพยายามของคุณนะแต่โชคชะตาของคุณหรือตัวของคุณเองเนี่ยมันคือสิ่งสำคัญนั่นเองฉันไพ่ไปนี้บอกชาวราศีเมษท่านว่าเหมือนกับตอนนี้หลายคนจะมีปัญหากับสิ่งที่ผ่านมาเหมือนกับเราต่อสู้อยู่ฝ่ายเดียวเราทำอยู่ข้างเดียวเราต่อสู้เพื่อคนที่เรารักหรือว่าใช้หัวใจต่อสู้กับสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยปัญหาชีวิตส่วนตัวเนี่ยอยู่ฝ่ายเดียวนั่นเองแต่เห็นไหมครับว่าเหมือนกับสิ่งที่คุณทำมาเนี่ยปัญหาเหล่านี้มันอาจจะทำเข้ามาหาคุณก็จริงนะแต่มันฆ่าคุณไม่ได้แต่มันทำร้ายคุณได้ไม่นานหรอกเพราะเจ็ดไม้เท้าเหมือนกับสิ่งที่คุณทำลงไปเนี่ยมันคือสิ่งที่ต่อให้นานเพียงใดต่อให้นานแค่ไหนหรือมากมายเพียงใดเนี่ยมันก็คือรักแท้มันก็คือการทำมาจากหัวใจ ผมเลยทำนายว่าสิ่งเหล่านี้หมายความว่าชาวราศีเมษช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยบอกคุณเลยว่าต่อให้นานเพียงใดอ่ะรักแท้ก็ยังคงจะเป็นรักแท้นั่นเองไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปไม่มีวันที่มันจะเหมือนกับไม่มีอะไรที่มันทำลายมันได้หรอกเพราะคุณทำมาจากหัวใจเพราะคุณต่อสู้ด้วยหัวใจที่มันเข้มแข็งหรือหัวใจจากที่มันเป็นสิ่งดีๆของคุณนั่นแหละฉันไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือไพ่ของการที่ The Wheel of Fortune นะครับหรือกงล้อแห่งโชคชะตาคือไพ่ของการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาหรือการเปลี่ยนแปลงดวงจากชาวราศีเมษไปผมแนะนำว่าสิ่งคุณต่อสู้ลงไปในวันนี้มันอาจจะมาล้มวันนี้คุณอาจจะเจ็บวันนี้คุณอาจจะเสียใจสูญเสียใครสักคนหนึ่งไปอ่ะแต่สิ่งเหล่านี้มันคือไพ่ของการที่เปลี่ยนแปลงโชคชะตาหรือดวงชะตาที่มันหมุนเวียนอยู่แล้วเป็นปกติผมเลยแนะนำว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีเมษช่วงสิงหาคมเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงคือการหมุนเวียนนะครับจากสิ่งที่มีปัญหาจากสิ่งที่เหมือนกับ The Tower ถูกบอกเลิกหรือหัวใจของคุณเนี่ยมันแตกสลายไปเลยนะหลายๆคนเป็นแบบนั้นเลย The Tower หัวใจของเราหรือคนที่เหมือนกับอยู่บ้านหลังเดียวกันมาก่อนแต่งงานกันหรือมีครอบครัวด้วยกันเนี่ยหรือเคยอยู่บ้านด้วยกันอบอุ่นเคยรักกันเคยมีความสุขด้วยกันเนี่ยอยู่ๆบอกเลิกบอกลากันไปอยู่ก็แตกสลายมันเหมือนกับบ้านหลังนึงมันพังไปเลยหรือเหมือนกับหัวใจเราพังไปเลยหรือช่วงนี้ชีวิตของคุณเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับทะเลาะกันหนักมากนะครับหรือว่ามีปัญหากันรุนแรงนะครับทำร้ายจิตใจกันหนักมากเช่นเราไม่คิดว่าคนที่เรารักหรือคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันเนี่ยจะทำร้ายกันขนาดนี้จะปล่อยให้เราอยู่คนเดียวจะปล่อยให้เราสู้อยู่คนเดียวหรือตอนนี้คุณอาจจะมีปัญหาแบบนี้อยู่นะครับในเรื่องของปัญหาหลายๆอย่าง แต่ The Tower บอกว่าสิ่งที่มันแตกสลายไปแล้วเนี่ย เห็นไหมครับมันเหมือนกับอยู่ด้วยกันไม่ได้มันต้องต่างกันอะทั้งที่เหมือนกับมีสิ่งดีต่อกันทั้งที่มันเป็นบ้านหลังเดียวกันที่เคยมีความสุขรักกันอยู่ด้วยกันมาอย่างยาวนานเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างความมั่นคงมั่นใจมาโดยตลอดที่ผ่านมาเป็นแบบนั้นฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าคุณจะมีการสร้างครอบครัวกันแล้วหรือรักกันมากหรือดูแลช่วยเหลือกันมาตลอดแต่อยู่ต้องเปลี่ยนแปลงไปอยู่ต้องเลิกกันไปอยู่ก็มีปัญหาเข้ามาซึ่งปัญหาเหล่านี้จะเป็นไพ่ขึ้นมาว่า7ดาบนะครับการไม่ซื่อสัตย์การหลอกลวงหรือความรักที่ไม่ชัดเจนหรือการนอกใจหรือคนรักของคุณอาจจะมีการหักหลังคุณเช่นการหลอกลวงเราการทำในสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรไม่คิดว่าคนที่เรารักอ่ะเขาจะแอบทำร้ายเราได้ลงคอหรืออาจจะเหมือนกับสะสมความเจ็บปวดทำร้ายเรามาอย่างยาวนานหลอกเราอะไรอย่างนี้เลยนะซึ่งเหมือนกับอาจจะมีการย้ายที่อยู่หรือการเปลี่ยนแปลงของเขาหรือการเดินจากไปเขาไปหาคนอื่นมากกว่าหรือไปเห็นคนอื่นมีค่ามากกว่าทั้งที่เราเนี่ย ร่วมทุกข์ร่วมสุขอยู่บ้านรักกันมามีความสุขกันมาเคยรักกันมาเคยดูแลกันมาเคยห่วงใยกันมาคนคนนี้เคยทำทุกอย่างเพื่อคุณคนคนนี้คุณอาจจะเคยทำทุกอย่างด้วยกันเคยรักกันเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าคนรักที่เขาทำร้ายคุณไปเนี่ยอาจจะมีไพ่เจ็ดดาบเข้ามาครับไม่คิดว่าเขาจะทำร้ายเราได้ลงไม่คิดว่าเขาจะเลือกคนอื่นเพราะเขาจะมองว่าคุณตอนนี้เป็นปัญหาหรือวันนี้เขาจะทำอะไรไปแล้วเหมือนกับเขามองว่าคุณเนี่ยไม่ดีพอก็มีผมเน้นมาว่าชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยคนรักคุณจะเป็นคนที่ทำอะไรตามใจตัวเองทำอะไรตามอารมณ์โดยที่อาจจะไม่ได้คิดให้ดีอาจจะมองว่าคุณไม่ดีพออาจจะคิดว่าคุณเป็นตัวปัญหานะครับโดยที่เขาไม่คิดเลยว่าสิ่งที่เราทำลงไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ทำเพราะรักคำเดียวทำด้วยความว่ารักทำเพื่อคนที่เรารักนะครับแต่เหมือนกับเจ็ดไม้เท้าอ่ะเขาเห็นเราบ้างหรือเปล่าว่าเราทำทุกอย่างพยายามทำแค่ไหนกับปัญหาต่างๆที่มีระหว่างกันนั่นเอง ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าการที่เหมือนกับชาวราศีเมษเนี่ย เคยผ่านแบบนี้หรือทำแบบนี้หรือรู้สึกแบบนี้เนี่ยแหละแต่เหมือนกับ Wheel of Fortune หรือ Wheel of the Year เข้ามาหมายความว่าในช่วงของปีนี้หรือช่วงชาวราศีเมษในช่วงนี้มันอาจจะเป็นแบบนี้ก็จริงหรือที่ผ่านมาเป็นแบบนี้แต่ปีนี้มันก็จะจบในช่วงของปีนี้นั่นแหละผมเลยนะว่าไพ่ Wheel of Fortune หรือ Wheel of the Year หมายความว่าการเปลี่ยนแปลงเช่นการหลุดพ้นการปล่อยไปตามโชคชะตาการปล่อยไปตามเวรตามกรรมการหลุดพ้นด้วยการที่ Wheel of Fortune น่ะ หมายความว่าอะไรพอคุณปล่อยวางพอคุณตัดสินใจที่จะ ปล่อยทุกอย่างไปเพราะต่อสู้เต็มที่แล้วนะครับหรือเหมือนกับอาจจะเหมือนกับไม่ใช่ที่ของคุณพยายามทำเต็มที่พยายามต่อสู้แล้วหรือเหมือนกับอาจจะเหมือนกับไม่ใช่ที่ของเราอะต่อให้รักแค่ไหนเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยก็ถูกผลักออกมาก็ต้องเลิกอยู่ดีเพราะเขาเป็นคนพูดเพราะเขาเป็นคนตัดสินใจหรือปัญหาเหล่านี้คุณอาจจะพยายามทำได้ในส่วนของคุณทำได้เต็มที่โดยการที่อาจจะเหมือนกับ เอาความว่ารักไปให้เอาความห่วงใยไปให้พยายามทำให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยรักและต่อสู้เพื่อเขารักและทำอะไรเพื่อเขาบ้างแต่เขาอาจจะไม่เห็นค่าคุณเลยแต่เขาอาจจะมองว่าคุณไม่ดีพอแต่เขาจะมองคุณเป็นปัญหาแต่พอคุณหลุดพ้น ปล่อยไปตามเวรตามกรรมเข้าใจแล้วนะครับเหมือนกับเข้าใจในสิ่งที่มันเป็นแบบนี้นะครับเข้าใจในโชคชะตาเข้าใจในสิ่งที่มันเหมือนกับมันอาจจะเป็นแบบนี้วันนี้เราอาจจะเลิกกันไปวันนี้อาจจะต้องเลิกกันไปเราอาจจะเหมือนกับรั้งเธอไม่ไหวแล้วอะดึงเธอไม่ไหวแล้วอะ แต่ไพ่ Wheel of Fortune หมายความว่าสิ่งที่มันเป็นเหล่านี้พอมันเจ็บมันเสียใจมันจากกันไปแล้วอะมันเป็นการที่เหมือนกับไพ่ของเวลานั่นเองผมเลยนะว่าสิ่งที่เหมือนกับเลิกรากันไปหรือมีปัญหากันไปเนี่ยเวลาเหล่านี้มันจะทำให้คุณสองคนเนี่ย The Sun เข้ามาครับได้คำตอบมากขึ้นว่ารักกันมากแค่ไหนได้คำตอบมากขึ้นว่าเราเข้าใจกันหรือต้องการกันมากเพียงใดอ่ะฉัน The Sun เข้ามากับ Wheel of Fortune ทำนายชาวราศีเมษได้ว่าคนที่เลิกลาทำร้ายคุณไปหรือมีการนอกใจคุณไปเนี่ยนะครับอาจจะทำร้ายกันหนักมากหรือบอกเลิกบอกลาถึงขั้นบ้านแตกถึงขั้นต้องแยกทางถึงขั้นที่ชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยมีปัญหามากมายในช่วงของปีนี้ขอตอบแบบนี้ว่าในช่วงของปีนี้ชาวราศีเมษก็เช่นกันครับตั้งแต่สิงหาคมเป็นต้นไปคือการเปลี่ยนแปลงแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยคุณเริ่มจะเขาเรียกว่าอะไร The Sun เริ่มจะเข้าใจความรักของกันแล้วเริ่มจะเข้าใจแล้วว่าต่อให้นานเพียงใดอ่ะเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ไม่มีวันที่จะแปรเปลี่ยนไปไม่มีวันที่จะเหมือนกับแพร่แยกจากกันไปอ่ะแยกกันไปได้นั่นเองฉัน The Sun หมายความว่าสุดท้ายความรักของคุณเนี่ยเวลาห่างกันไปมันจะทำให้เขารู้ว่าเฮ้ยเราต้องการกันมากขึ้นนะเขาต้องการเข้าใจมากขึ้นเขาเข้าใจความรักของคุณมากขึ้นเขารู้ว่านี่คือรักแท้นี่คือความอบอุ่นหลายคนจะมีการแต่งงานมีการสร้างครอบครัวนะครับหรืออยู่บ้านหลังเดียวกันมีลูกกันหรือว่าดูแลช่วยเหลือกันมาตลอดเวลาเลยและสิ่งเหล่านี้พอคุณจากกันไปเวลามันคือคำตอบที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสองคนน่ะคือ The Sun คือสิ่งดีๆคือแสงสว่างคือคนที่เข้าใจกันมากที่สุดหรือรักกันมากที่สุดนั่นเอง ผมเลยทำนายว่าชาวราศีเมษถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องความรักหรือปัญหาอะไรก็ตามนะคุณจะผ่านพ้นมันไปคุณจะใช้เวลาเหล่านี้แหละในการที่เหมือนกับเดี๋ยวมันก็ค่อยๆผ่านพ้นไปเดี๋ยวเวรกรรมเหล่านี้มันก็หลุดพ้นไปเองเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วมันเปลี่ยนแปลงพลังงานของคุณเนี่ยไปสู่สิ่งที่เป็น The Sun นะครับเปลี่ยนแปลงไปด้วยดีเปลี่ยนแปลงไปด้วยการที่โอเคบ้านมันอาจจะพังเราอาจจะมีความทุกข์เราจะมีปัญหาต่างๆนานาแต่เหล่านี้มันซ่อมได้ ผมเรียนว่ามันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่กลับมาซ่อมแซมกลับมารักษากลับมาฟื้นฟูกลับมาเข้าใจความรักความหมายของกันและกันมากขึ้นนะครับสำหรับชาวราศีเมษนั่นเอง ไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ของ The Empress เข้ามานะครับทำนายความรักของชาวราศีเมษในช่วงของเดือนสิงหาคมตอนนี้เลยนะครับในตำแหน่งที่6นะครับไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะบอกชาวราศีเมษท่านว่าเหมือนกับคุณเองเนี่ยเป็น Empress มาตลอดอ่ะอาจจะเหมือนกับความรักที่คุณอาจจะทำสิ่งดีเชื่อใจเป็นคนที่ต้องใช้อาศัยการใจเย็นช่วงนี้นิดนึงนะนี่ก็เป็นการแนะนำด้วยพยายามใจเย็นพยายามคิดซะว่าความรักที่เราให้ใครสักคนหนึ่งไปอ่ะรักและเข้าใจมันรักและต้องเหมือนกับยอมปล่อยยอมเข้าใจยอมเมตตานะครับเปลี่ยนความเจ็บปวดเสียใจเนี่ย คนที่ทำร้ายเราเนี่ยอย่าไปทำร้ายเขากลับอย่าไปเหมือนกับไปจองเวรจองกรรมปล่อยไปตามเวรตามกรรมเขาจะได้รับกรรมมัน Empress เห็นไหมครับเขาจะได้รับกรรมเหมือนกับที่ทำไว้กับคุณชั้น Empress หมายความว่าไพ่ของราชินีการเป็นเบอร์หนึ่งการเป็นตัวแม่การเป็นคนสำคัญการเป็นตัวจริงอ่ะผมเลยทำนายว่าสิ่งเหล่านี้นะครับวันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนคุณคือความรักที่บริสุทธิ์คือความจริงใจความรักที่มีคุณค่าของใครสักคนหนึ่งสุดท้ายคนที่ทำร้ายคุณไปเนี่ยมีไพ่7ดาบกับ7ไม้เท้าเข้ามาครับทำนายว่าคุณทำเพื่อเขาขนาดนี้เขายังทำร้ายคุณได้อะเขายังนอกใจคุณไปหรือทิ้งคุณไปนะครับหรือว่ามองว่าคุณไม่ดีพอเนี่ยแต่สุดท้ายเห็นไหมครับ ไม่มีใครละครับที่จะรักและดีกับเขาเท่ากับชาวราศีเมษนั่นเอง ผมเลยทำนายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีเมษในช่วงของปีนี้หรือสิงหาคมเนี่ยมันคือการกลับมาเข้าใจกลับมาฟื้นฟูกลับมารักษากลับมาคืนดีกลับมารู้ว่าใครคือคนที่เป็นความรักแท้ของเขาต่อให้นานเพียงใดเลิกกันไปนานไงก็ตามอ่ะรักแท้ก็คือเอ็มเพสอ่ะก็คือคุณนั่นแหละสองคนที่มีแก่กันคุณอาจจะมีการที่ไม่มีใครดูแลเขาเขาจะกลับมาเพราะความเอ็มเพสด้วยนะเขาจะกลับมาเพราะเหมือนกับหิวโซเจ็บปวดมีปัญหาไม่มีใครเข้าใจเขาเท่ากับคุณหรอกมันอยู่ที่ว่าคุณเนี่ย ยังอยากจะเมตตาเขาอยู่หรือเปล่ายังอยากจะห่วงใยอยากจะดูแลอยากจะรักเขาอยู่หรือเปล่าเพราะชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยจะเป็นคนที่ใจอ่อนเป็นคนที่รักใครก็มักจะเป็นคนที่ห่วงใยดูแล take care คนรักเสมอ นะครับมักจะเหมือนกับ รักเขาเหมือนกับแม่รักลูกอะนะครับไม่ว่าลูกจะทำร้ายแม่แค่ไหนไม่ว่าเขาจะทำร้ายคุณแค่ไหนอะคุณเป็นคนที่เหมือนกับรักเขาและเข้าใจเขาด้วยดีมาตลอดทั้งที่เขาทำผิดกับคุณทั้งที่เขาทำร้ายคุณหนักมากทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจขนาดนี้แต่คุณก็ยังรักและไว้ใจเขามาอยู่ตลอดนั่นเองดังนั้นเนี่ยคือสิ่งสำคัญที่คุณสองคนเนี่ยมันคือคนที่ยังอยู่ด้วยกันวันนี้เขาจะเปลี่ยนแปลงไปวันนี้เขาจะทำร้ายคุณไปหรือทำในสิ่งที่ไม่ดีแต่สุดท้ายเขาจะกลับมาเข้าใจมันและกลับมาทำสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ควรนั่นเอง ฉะนั้นผมทำนายแบบนี้เลยถ้าเกิดชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยมีไพ่ของการที่เป็น Wheel of Fortune เข้ามาครับใครที่หลุดพ้นจากเวรกรรมใครที่ปล่อยไปตามเวรตามกรรมหรือตัดสินใจว่าจะเฮ้ยอยู่ในที่ของเราแล้วอะออกมาแล้วอะไรเงี้ยไม่เอาละทำเต็มที่แล้วจบแล้วนะครับเราเป็นฝ่ายที่จะไม่ยอมกลับไปใจอ่อนอีกแล้วไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือเด็กถือถ้วยนะครับหรือ Page of Cup ทำนายอย่างหนึ่งเลยว่าช่วงนี้ชาวราศีเมษมีการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาที่ Wheel of Fortune เข้ามากับเด็กถือถ้วยคือการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาที่ดีกว่าเดิมผมแนะนำว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีการที่มีปัญหาก็จริง มีปัญหาเข้ามาก็จริงมีปัญหาอะไรที่ผ่านๆมาก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักหรือส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่สิ่งเหล่านี้คุณจะผ่านมันไปและเปลี่ยนแปลงโชคชะตาไปทางที่ดีขึ้นผมเลยคิดว่าการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคุณอาจจะผ่านเขาการเปลี่ยนแปลงอ่ะมักจะมีปัญหาเสมอแต่พอมันเปลี่ยนแปลงหรือผ่านปัญหานี้ไปได้แล้วเนี่ยคุณจะได้รับโอกาสที่ดีขึ้นกว่าเดิมผมเลยทำนายว่าชาวราศีเมษในช่วงนี้คุณอาจจะมีการที่ต้องปรับเปลี่ยนต้องเปลี่ยนโชคชะตาต้องเปลี่ยนดวงชะตาแต่คุณจะไปพบเจอสิ่งที่ดีขึ้นสิ่งที่ดีกว่าเดิมเช่นการเห็นความรู้สึกที่ดีขึ้นการเปลี่ยนแปลงตัวเองที่ดีขึ้นสวยขึ้นหล่อขึ้นหรือการเปลี่ยนโชคชะตาตัวเองที่ว่าพบเจอโอกาสความรักใหม่ๆมากขึ้นหรือการผ่านปัญหานี้ไปได้ และชีวิตมีความสุขมากขึ้นนั่นเองครับผมเลยทำนายว่าถ้าเกิดใครทะเลาะคนรักหรือมีปัญหากันเนี่ยหรือเลิกรากันไปเนี่ยก็จะมีการกลับมาและเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นสำหรับคนที่มีปัญหากันนะก็จะกลับมาเข้าใจกันมากขึ้นกลับมารักกันมากขึ้นกลับมารู้ว่าเรารักกันมากแค่ไหนอ่ะแต่ถ้าเกิดคุณตัดสินใจว่าจะพอแล้วหรือเลิกราเขาไปแล้วเนี่ยหรือว่าหลุดพ้นจากเวรกรรมไปแล้วนะเพราะมันนานไปแล้วผมทำนายแบบนี้ว่าคุณอาจจะไปเป็นการที่ พบเจอโอกาสใหม่ๆทั้งเรื่องของความรักชีวิตนะครับซึ่งเหมือนกับอยู่ตัวมากขึ้นเข้าใจมากขึ้นมีโอกาสที่จะสร้างครอบครัว มีชีวิตที่ดีมากขึ้นน่ะเพราะเด็กถือถ้วยหมายความว่าอาจจะพบเจอความรักที่คนที่เข้ามาอุปถัมภ์คนที่เข้ามารักเราคนที่เข้ามาเมตตาช่วยเหลือดูแลเราเข้าใจเรารักเราสิ่งที่เราเป็นอาจจะพบเจอธาตุน้ำธาตุไฟหรือธาตุลมก็ได้นะซึ่งเป็นคนที่เหมือนกับเดอะซันนะครับรักคุณรักทุกอย่างที่เป็นคุณรักทุกอย่างคอยดูแลคุณคอยช่วยเหลือคุณคอยซ่อมแซมสิ่งที่มันเคย แตกสลายไป คุณอาจจะเคยเจ็บปวดเสียใจมาแค่ไหนก็ตาม คุณอาจจะเคยหัวใจพังนะครับร้องไห้หนักมาก หรืออกหักเจียนตาย แต่เห็นไหมครับ บ้านที่มันพังไปแล้วเนี่ย มีใครสักคนหนึ่งเป็น The Sun เข้ามาซ่อมแซมหัวใจคุณเข้ามาเก็บคุณรัก มาดูแลมาใส่ใจ ซ่อมแซมหัวใจของคุณ ดูแลรักษาคุณ เยียวยาแผลใจคุณ อาจจะเป็นไพ่ Wheel of Fortune ครับ เป็นเวรกรรมเก่า เป็นคู่กรรมเก่า เป็นคู่รักเก่า หรือเป็นเด็กถือถ้วยเข้ามา ถ้าคุณตัดสินใจจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณก็จะพบโอกาสใหม่ๆ ที่ต่อให้นานเพียงใด รักแท้ก็ยังคงจะเป็นรักแท้นั่นเอง ไม่มีวันที่จะแปรเปลี่ยนไป คุณจะได้พบเจอสิ่งนั้น มันคือการเปลี่ยนแปลงที่ทำไปสู่ทางที่ดีๆ สิ่งที่ดีๆ นั่นเองครับ ชั้นไพ่ใบต่อมานะครับ ขึ้นมาว่า Two of Cups นะครับทำนายความรักที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษในช่วงสิงหาคมว่า Two of Cups การพบเจอคู่รัก การพบเจอความสละโสด การพบเจอรักแท้ที่มันเป็นของคุณจริงๆนะครับชั้น2ถ้วยหมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างคุณ2คนเนี่ยมันคือความรักที่ยังจับต้องกันได้อยู่ เขายังคงรู้สึกถึงความรักของคุณนะมันเหมือนกับตอนนี้เขาจะมีการทำร้ายคุณหรือทิ้งคุณไปหรือมองว่าคุณไม่ดีพอ แต่เห็นไหมครับ เวลามันคือคำตอบ พอเขารู้สึกว่าทุกอย่างมันนานมากพอแล้วอ่ะมันผ่านพ้นไปหรือคุณกำลังจะหลุดพ้นจากเวรกรรมไปเจอชีวิตใหม่เนี่ยเขาจะเข้าใจเขาจะกลับมารู้เลยว่าเนี่ยคือคู่ของเขานะเขาต้องเสียคนรักคนนี้ไปไม่ได้นะ ผมเลยนะว่าคุณสองคนจะเป็นคนรักที่ยังรักกันอยู่นะทำนายแบบนี้เลย คนที่เลิกลาไปเนี่ยเขายังคงรู้สึกถึงความรักระหว่างกันและกัน แต่อาจจะยังหลงผิด อาจจะยังไม่เข้าใจ อาจจะไม่รู้ตัวนะครับ อาจจะยังไม่ได้มีเวลามากพอ แต่สุดท้ายเวลามันจะไม่ได้คำตอบของมันเองครับเลยทำนายแบบนี้แล้วกันว่าชาวราศีเมษถ้าเกิดคุณจะเลือกจะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาใหม่ คุณก็จะพบเจอความรักครั้งใหม่ พบเจอความรักที่ดีกว่าเดิม ครั้งใหม่ที่ดีกว่าแน่นอนอยู่แล้ว เพราะสิ่งที่คุณเจ็บปวดหรือเสียใจหรือทุ่มเทมาเนี่ย มันคือไพ่ The Temperance มันคือสิ่งที่เราทุ่มเทไปแล้วรักไปแล้วครั้งละคนน่ะ ผมทำนายว่าไพ่ The Temperance ใบนี้หมายความว่าคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับ การแนะนำนะกัน ใจเย็นมากพอ ให้โอกาสมากพอแล้ว ให้โอกาสนานพอจนเรารู้สึกเหมือนกับน้ำตาที่เสียไปหรือความร้องไห้หรือว่าความรู้สึกที่เราให้เขาไปเนี่ย เราให้จนไม่เหลืออะไรแล้วอะร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตาแล้วอะนะครับ มันถึงขั้นนั้นแล้ว จนเหมือนกับเราไม่รู้จะทำอะไรหรือพูดอะไรหรือรู้สึกอะไรแล้วอะเราเลยตัดสินใจที่จะ Temperance ใจเย็นแล้วออกมาแล้ว นิ่งพอแล้ว ก็เลยออกมา หรือรู้สึกว่าไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่เราเสียไป ก็ไม่ต้องกลับไปแล้วนั่นเอง นี่คือเป็นการแนะนำนะ แต่อยากให้คุณลองปรับลองแก้ลองพยายามพูด พยายามคุยพยายามปรับความเข้าใจกันก่อน หรือพยายามส่งสื่อสารนะครับ สิ่งดีๆเนี้ยคลิปเนี้ยไปหาเขาก็ได้ เพื่อให้เขารู้เนี่ยว่า The Temperance น่ะเรายังคงรู้สึกดีต่อกันเรายังคงจะเหมือนกับเป็นความร่มเย็นหรือจะให้ยอมน้ำตาเหล่านี้มันไม่มีความหมายเลยอะความเจ็บปวดหรือความเสียใจที่เรามีให้แก่กันเนี่ย มันไม่มีความหมายต่อกันเลยเหรอใช่ The Temperance หมายความว่าสิ่งที่คุณให้เขาไปเนี่ยมันคือการทุ่มเทมากกว่าเขาอยู่ที่ให้คุณอยู่แล้วอะคุณอาจจะรักเขามากกว่าที่เขารักคุณด้วยซ้ำแต่มันคือทูตสวรรค์แต่มันคือ The Lover มันคือ Empress มันคือสองถ้วย มันคือรักแท้ ไม่ว่านานเพียงใดก็ตามสิ่งคุณทุ่มเทลงไปเนี่ยมันคือรักแท้นั่นเองคุณอาจจะสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปครับแต่คุณจะได้สิ่งที่มันดีขึ้นหรือเติมเต็มคุณได้เนี่ยกลับคืนมาก็เลยทำนายว่าคุณสูญอะไรที่มันสูญเสียไปเนี่ยจะกลับคืนมาแต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะเลือกอันใหม่ถ้วยใบใหม่หรือจะเลือกกลับไปถ้วยใบเดิมและซ่อมแซมมันและทำให้มันดีกว่าเดิมมันอยู่ที่คุณตัดสินใจแล้วว่าจะลองปรับแก้กันอีกหรือเปล่านะครับฉันไพ่ใบนี้ขึ้นมานะครับที่กลับมาเนี่ยไพ่สามเหรียญเข้ามาหรือที่ of Pentacles นะครับทำนายบทสรุปความรักของชาวราศีเมษว่าสุดท้ายคนรักของคุณเนี่ยจะกลับมาเลือกคุณเพราะเขาอาจจะคิดว่าคนอื่นดีกว่าเขาอาจจะไปเลือกคนอื่นที่เขาคิดว่าเฮ้ยดีดูดีกว่านะดีกว่าคุณนะไปเลือกสิ่งที่มันจับต้องได้นะไปหลงผิดนะแต่ถ้าเกิดเขาเลือกความรักเลือกทุกอย่างที่มันพบหมดนะแล้วมันเข้ากับเขาได้จริงๆหรือว่าคนที่อยู่ดูแลเขาแม้ว่าจะไม่มีเงินมากมายนะแต่มากกว่าความรักเนี่ย ก็คือชีวิตของคุณแล้วก็คือรักแท้เขาแหละที่คุณให้กับเขาไปผมเลยว่าสุดท้ายเขาจะกลับมาเลือกคุณอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยยังต้องการเขาอยู่หรือเปล่าเพราะเขาอาจจะไปเลือกคนอื่นแล้วอะเนาะเขาจะทิ้งคุณไปแล้วอะเขาจะทำให้หัวใจคุณแตกสลายไปแล้วอะคุณเลยทำนายแบบนี้นะกันว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกสิ่งดีๆเลือกคนอื่นนะครับได้นะถ้าเกิดคุณไม่อยากจะได้เขาแล้วถ้าเกิดคุณเจ็บปวดเสียใจหรือว่าพังไปแล้วอะหัวใจเราแตกสลายไปแล้วนะครับก็ไม่ต้องกลับไปแล้วนั่นเอง นะครับชั้นไพ่ใบต่อมาเป็นการทำนายความรักของชาวราศีเมษว่าคนรักของคุณเนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้างนะครับและเป็นยังไงบ้าง6ดาบเห็นไหมครับ อาจจะมีการนอกใจหรืออาจจะมีปัญหากันเนาะแต่เห็นไหมครับคนที่เขาไปจากคุณเขายังหันมามองอยู่เลยอะเหมือนเขาหนีปัญหาเนาะที่มีกับคุณไปอะแต่เขาก็ไปเจอปัญหาใหม่เช่นกันฉะนั้นผมบอกเลยว่าคนรักกันยังไงก็ต้องมีปัญหาอยู่แล้วนะครับแค่อยากจะลองดูว่าจะทิ้งกันไปหรอมีปัญหาก็ต้องควรจะหันมามองกันคุยกันแก้ไปด้วยกันผ่านไปด้วยกันมันจะทำให้ความรักของเราเนี่ยเป็นคู่แล้วก็รักแท้ที่ดีกว่าเดิมแต่เกิดมีปัญหาแล้วเขาไปทิ้งคุณไปแล้วเขาไปเลือกคนอื่นเนี่ยแสดงว่าคนคนนี้เขารักตัวเองเอาตัวรอดและหนีปัญหานะครับใครหลายคนจะหนีปัญหาไปหรือถูกทิ้งไปหรือว่าถูกบล็อกไม่คุยด้วย นะครับแต่สุดท้ายไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่า4ถ้วยครับ เหมือนกับมีพลังงานของความรู้สึกที่เขายังต้องการสิ่งดีจากคุณอยู่เลยอะ ผมไม่แน่ว่าคนคนนี้เขาก็รู้แหละครับว่าคุณดีกับเขาเขารู้ว่าคุณรักเขาด้วยซ้ำเพราะเขาเห็นว่าสิ่งดีของคุณเนี่ยเขาเห็นอยู่นะผมเลยทำนายว่าคนคนนี้ยังเห็นสิ่งดีเห็นสิ่งที่คุณทำยังรู้สึกดีสิ่งดีๆที่เราทำให้อยู่นะครับแต่ไพ่ Emperor ชอบทำร้ายชอบเอาชนะชอบเห็นแก่ตัวชอบทำตามใจตัวเองชอบทำตามความคิดของตัวเองโดยที่ไม่แคร์เลยว่ามีใครสักคนหนึ่งเนี่ย รักเขามากแค่ไหนแต่เห็นไหมครับคนคนนี้เหมือนกับไพ่ Empress กับ Emperor อะความจริงคุณสองคนก็เป็นคนที่เคยรักเคยเข้าใจกันเคยมีครอบครัวกันเคยวางแผนจะถึงขั้นนั้นด้วยก็มีนะหรือใครคิดจะเป็นแบบนั้นก็มีนะครับฉัน Empress กับ Emperor หมายความว่าคุณสองคนเหมือนคนที่รักกันนั่นแหละแต่ขาดแค่รักกันแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้รักกันแต่ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้รักกันแต่อาจจะไม่ได้เข้าใจกันมากพอเพราะอาจจะไม่ได้ปรับไม่ได้แก้นะครับหรืออาจจะเหมือนกับ Emperor อ่ะอาจจะเอาชนะกันมากเกินไปทำตามอารมณ์โดยที่คนคนนึงเนี่ยอีกคนนึงรักมากนะคือคุณนั่นแหละแต่อีกคนนึงอาจจะเหมือนกับเขาคิดถึงตัวเองเกินคิดมากเกินหรือใช้อารมณ์ในการสัมพันธ์คิดถึงตัวเองเกินไปรักตัวเองมากกว่ารักคุณมันอาจจะเป็นความรักที่ยังไม่เหมาะไม่สมแต่ถ้าเกิดคนคนนี้เขาเติบโตเมื่อไหร่เขาเข้าใจเมื่อไหร่ Emperor ใบนี้บอกชาวราศีเมษเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเติบมากพอเนี่ยเขาจะพยายามมองอันนี้ให้น้อยลงแล้วเขาจะคิดถึงอนาคตที่มีกับคุณไว้มากขึ้น ผมเลยเห็นนะว่าคนคนนี้เขาก็คิดถึงอนาคตที่มีไว้กับคุณนั่นแหละแต่ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้นะครับอาจจะมีเข้าใจกันผิดอาจจะทะเลาะกันหรือนอกใจกันไปแต่สุดท้ายถ้าเกิดเขารักคุณหรือมองว่าคุณเป็นรักแท้เนี่ยเขาก็จะกลับมาทำสิ่งที่เขาเคยวางแผนอนาคตหรือกลับมาเป็นเหมือนกับที่เราเคยจะไปต่อด้วยกันนั่นแหละกลับมาไปต่อด้วยกันนั่นเอง ชั้นไพ่ออราเคิลนะครับ แนะนำชาวราศีเมษหรือการบอกคุณในช่วงของเดือนสิงหาคมว่าวันนี้คุณอาจจะล้มเหลว failing เห็นไหมครับคุณอาจรู้สึกเหมือนกับไม่รู้ต้องทำยังไงอะแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าพยายามเปลี่ยน ความล้มเหลวเปลี่ยนพลังงานทุกอย่างที่มันทำให้เรารู้สึกว่าตกต่ำหรือว่าไม่ดีตอนนี้หรือว่ารู้สึกผิดหวังในตอนนี้ ไม่รู้ต้องทำยังไงแต่จงเปลี่ยนมันเป็นที่ว่าเฮ้ยเปลี่ยนมันเป็นถ้าเกิดเราผ่านมันไปได้เราจะเข้มแข็งกว่าเดิมเราจะดีกว่าเดิมเราต้องผ่านมันไปให้ได้ปล่อยให้เหมือนกับทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเพราะทุกการเปลี่ยนแปลงทำให้คุณเนี่ยเจอสิ่งที่ดีขึ้นมีความรักที่ดีขึ้นเจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมนั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีเมษทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมและถ้าเกิดใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ